สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้ตำขนมจีนเนาะค่ะเนาะ ตำขนมจีนใส่ผักหลายกินกับหมูกรอบ มาเด้อค่ะ
มาครับ กรอบนุ่ม กรอบนอกนุ่มใน
โอ้ หนังกรอบๆ
แซ่บเนาะ อันนี้หยังอะ โอ้ มีเห็ดนำบ่ เห็ดหูหนู เห็ดสนุน
พริกติดปาก
เดี๋ยว เอายัง
ผักบุ้ง ลาวใส่รถ
อืม
<laughs> ผักเต็มถาดเลยมื้อนี้ ต้นใหญ่ๆ
เข้ากันอยู่เด้เนาะเห็ด หูหนูกับนี่นะ
เอามาตำดิ
อืม ตำซั่วใส่เห็ดหูหนูตำ
แกงก็แซ่บยำก็แซ่บ ตำก็แซ่บ
มา มันเคี่ยวกึดๆๆเข้ากันพอดี
เฮ็ดสนุนติ
เห็ดสนุน เห็ดหูหนู หูหนูคือใหญ่แท้
แต่ว่านุ่นคือนุ่นหม้องใดบัดนี้
มันนุ่มมันนุ่ม
คือสิเอาให้ได้เลยแม่นบ่ <laughs> โอ้ย บ่ขึ้นล่ะ จักมันเห่าหยังหมาแต่เช้าแล้ว
มีหมาตัวแม่เด้อ
หมาเฮาก็ไปเบิ่งอยู่เดะแต่ว่ามันบ่ไปมันไปบ่ฮอดหม้องหมาเห่า
อืม
น่ะ ส่องเบิ่งอยู่แต่บ่เห็นตัวหมา
เดี๋ยวนี้หมาก็ติดเชื้อกันบ่ฮู้บ่เลือกเดือนคือกันเด้อ อืม หมาหลายเนาะทางบ้านเรามีแต่หมาเด้
หลายเบิด
เออ
อยู่กรุงเทพแฮ่งหลาย
อืม
อยู่นำวัดอะ เขาเอาไปปล่อยเนาะ
อืม ซึ่งมันมี กฎหมายคุ้มครองพร้อมล่ะ
แต่กี้บ่เขาเจ้าจับแหลกคุเบิดค่ะ
แม่น เดี๋ยวนี้บ่ได้ผิดกฎหมาย ไปเลี้ยงหมาก็ดีกันเดะ บางตัวก็รู้รู้เนาะ
บางตัวก็ดื้อสุดลวดกัดคนกัดเป็ดกัดไก่
<chuckles> ตัวรู้กัน
คือคนนี่ล่ะคนดีคนชั่วคือกันล่ะ <chuckles> ตำอันนี้แซ่บคัก เบิดล่ะ
อืมอุตส่าห์เอาช้อนมาให้ซดน้ำเด้อมื้อนี้ <chuckles> บ่มีน้ำซดเลย
ถ้าที่จะกินน้ำมันลวกมือค่ะเนี่ย
<chuckles>
มันกระเด็นใส่
มันกระเด็นดีเลยเนาะทอดหมูกรอบ บ่ระวังนี่ฟงใส่แตกใส่
สิกลับหมูไงบัดนี้มันเหี่ยลงอันแห้งโพดมันปีนแห้งอ่ะ น้ำมันก็เลยฟงออกมา กลายเป็นเจ็บตัวเลยบัดนี้ จับอยู่ในเล็ม
อืม อืมแมงวัน แซ่บหลายจนได้เล็มอีหลีเด้อ นัวปลาแดก เกลี้ยงเลย
ใส่น้ำปูนำไงมันก็เลยแบบกลมกล่อม
โอ้ว่าอยู่ น้ำปู
กระปุกครึ่งโลกินได้เป็นปี ซื้อตั้งแต่ปีกาย
แซ่บ
เอาไหม
<laughs> เอาเด้อครับ มื้อนี้ก็เกลี้ยงเนาะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่นิ่มพากินเด้อครับ มื้อนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนเนาะ ไว้พ้อมื้อหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ